ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้เรามาพูดถึงตลาดซื้อขายของอาร์เซนอลกันหน่อยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามี สอง เรื่องใหญ่ๆที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากจะมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรื่องแรกนั่นคืออาร์เซนอลเนี่ยกำลังเตรียมที่จะยื่นซื้อมิเกล เมริโน่นะครับแบบเป็นทางการเลยเรียกว่า Advanced Talk กันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ย ต้องหลังจากที่อาร์เซนอลขายเอมิล สมิธโลออกไปได้ก่อนนะครับ ถึงจะมีการยื่นซื้อมิเกล เมริโน่ต่อไป ซึ่งโอ้โห ยิ่งพูดก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ เอมิล สมิธโลกำลังจะออกจากอาร์เซนอลจริงๆก็น่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วสำหรับเอมิล สมิธโล ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ถือเป็นข่าวดีนะครับ เมื่อ ริคาโด คาลาฟิโอลี่มีการตรวจร่างกายที่ลอนดอนเนี่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะบินมาร่วมปรีซีซั่นกับเพื่อนที่สหรัฐอเมริกานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ผมอยากให้เกิดขึ้นเร็วๆมากๆ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัว แล้วก็ปรับจังหวะร่วมกับ ร่วมกับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จอร์จินโญ่เนี่ยอยู่ในทีมด้วย คิดว่าการที่มีจอร์จินโญ่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ย คาลาฟิโอลี่น่าจะสามารถเข้าใจแผนเข้าใจแท็กติกเนี่ยได้ง่ายขึ้น ซึ่งผมก็เห็นว่าคาราเนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างฉลาดนะครับ แล้วก็เข้าใจเกมสูง เชื่อว่าเขาสามารถเล่นร่วมกับแท็กติกไหนเนี่ยได้ทั้งหมด ยิ่งมิเกลเตต้าเนี่ยมันน่าจะเข้าระบบมากๆนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งเหตุผลที่คาลาฟิโอลี่เนี่ยเลือกอาร์เซนอลนะครับ จริงๆเนี่ยมีหลายทีมมากที่สนใจ แต่ว่าด้วยวิธีการเล่นสไตล์การเล่นระบบการเล่นของอาร์เซนอลที่มิเกลเตต้าเซตไว้เนี่ยมันสามารถจูงใจของคาลาฟิโอลี่เนี่ยสามารถร่วมทีมได้ โอ้โห ตรงนี้ก็ชื่นชมนักเตะแล้วก็มิเกลเตต้าด้วยนะครับ ที่ทำทีมขึ้นมาได้แบบอยู่ในระดับสูงจนนักเตะแบบฟอร์มดีขนาดนี้เนี่ยเลือกทีมอาร์เซนอลเข้ามาในยุคนี้ ก็เดี๋ยวค่อยๆมาไล่เรียงอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ขอเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ นั่นคือริคาโด คาลาฟิโอลี่เนี่ยมีการตรวจร่างกายที่ลอนดอนเนี่ยเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะบินไปที่ ยู เอส เอ นะครับสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะร่วมปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมที่นั่นเลยนะครับ โดยคาลาฟิโอลี่เนี่ยจะเซ็นสัญญา ห้า ปีนะครับ ค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรบวก ห้า ยูโรเป็น add-on แล้วก็บวกเงื่อนไข sell on clause ในอนาคตไปนะครับ ซึ่งส่วนตัวมองว่าเป็นตัวเลขที่ ดีเลยนะไม่ได้แพงถ้าเราเทียบ นักเตะระดับนี้นะครับการที่โชว์ฟอร์มในยูโรได้เทพมากๆแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเป็นกองหลังที่น่าจะฟอร์มดีที่สุดในคันโชนะครับลองไปดูของอคนอื่นที่เขาเป็นสายอิตาลีนะครับทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าริคาโด คาลาฟิโอรี่เนี่ยแม่งเป็นกองหลังที่ฟอร์มดีที่สุดในลีกเมื่อซีซั่นที่แล้วแล้วก็การติดทีมชาติไปเล่นยูโรเนี่ยในยูโรแม่งก็ฟอร์มดีอีกคือสามเกมที่เขาลงสนามเนี่ยผมแม่งดูทั้งสามเกมและชอบทั้งสามเกม ชอบตั้งแต่เกมแรกเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าหลังจากที่จบเกมแรกเนี่ยอาร์เซนอลแทบจะไม่เป็นข่าวส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิเวอร์พูลกับยูเว่แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคาดว่าจะย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับแต่เมื่อทุกอย่างเนี่ยมันไม่เป็นไปตามแผนนะครับมิเกลเตต้าอาร์เซนอลก็ มีโอกาสในการยื่นซื้อคาลาฟิโอรี่นะครับและสุดท้ายเขาก็เดินเกมได้แบบเร็วมากๆแต่ว่าพออาร์เซนอลซื้อเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาทราบทีหลังอยู่แล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิเกลเตต้าเป็นคนที่ชอบริคาโดคาลาฟิโอรี่ตั้งแต่ก่อนยูโรแล้วด้วยซ้ำเป็นนักเตะที่อาร์เซนอลเนี่ยมองไว้ตั้งแต่ก่อนยูโรซึ่งค่าตัวที่เขามองไว้เนี่ยจริงๆมันประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรนะครับซึ่งใน Transfer Market เนี่ยก็ประมาณนี้อยู่แล้วราคาประมาณนี้แต่ว่าพอนักเตะไปเตะยูโรแล้วแม่งดันฟอร์มเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ยคือโอ้โหโบโลญญาบอกสามสิบห้ากูไม่เอาละขอสี่ห้า ห้าสิบเลยละกันนะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขที่โอเวอร์จากที่เอดูแล้วก็มิเกลเตต้าอาร์เซนอลบอร์ดบริหารเขามองไว้สูงเกินไปสุดท้ายมันก็เลยช้านะครับแล้วก็ต่อรองราคา ต่อรองราคากันมาลดเหลือสามสิบห้าล้านเอ่อลดเหลือสี่สิบล้านยูโรนะครับบวกกับห้าล้านห้าล้านยูโรเป็น add-on ซึ่งผมก็มองว่าโอเคนะจากที่ผมมองตอนแรกเนี่ยจบศึกยูโรผมคิดว่าคาลาฟิโอรี่เนี่ยแม่งยังไงก็ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านยูโรแน่นอนเป็นตัวเลขที่โบโลญญาเนี่ยตั้งเอาไว้ตอนนั้นเนี่ยยังรู้สึกว่าซื้อได้เลยนะราคาไม่สูงแต่ว่าก็ต้องชื่นชมพวกเอดูนะครับที่สามารถ ต่อรองจนสุดท้ายเนี่ยมันลดลงมาได้ส่วนหนึ่งมันก็ต้องยกความดีให้กับริคาโดคาลาฟิโอรี่ด้วยที่เขาเนี่ยยืนหยัดหนักแน่นมากๆว่าจะไม่ย้ายไปทีมไหนนอกจากอาร์เซนอลมันก็เลยเป็นตัวที่สามารถเอาไปต่อรองกับโบโลญญาได้นะครับสุดท้ายก็ลงเอยด้วยการจบที่สี่สิบล้านยูโรอาจจะสูงกว่าที่มิเกล ที่อาร์เซนอลเนี่ยคาดการเอาไว้หน่อยนึงที่ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านแต่ว่ามันก็เกินมาแค่ประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านยูโรก็โอเคนะครับอย่างที่บอกว่าโดยรวมราคานี้เป็นราคาที่ค่อนข้างถูกมากๆและเชื่อได้เลยว่ายังไงดีลนี้ไม่ขาดทุนคือ สามสิบ สี่สิบ เนี่ยคุณเล่นได้แบบระดับอ๋อใครอ่ะในทีม โทมิยาสุเออมันก็ถือว่าเอ่ออาจจะดีกว่าโทมิยาสุหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับระดับเบนไวท์แค่นี้สี่สิบล้านยูโรมันก็คุ้มมากๆแล้วแล้วลองคิดดูนะครับว่าคาราฟิโอลี่เนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเขาน่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีแน่นอนถ้าเราอิงในเรื่องของยูโรเนี่ยยังไงก็โอ้โหเป็นตัวจริงอาร์เซนอลได้สบายนะครับผมก็เชื่อว่าน่าจะมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายหรือไม่ก็อาจจะมาแย่งตัวจริงกับกาเบรียล มากัลเญสนะครับก็ต้องรอดูต่อไปถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆของอาร์เซนอลนะครับในการตรวจร่างกายเรียบร้อยและคาราฟิโอลี่จะมาร่วมพรีซีซั่นกับอาร์เซนอลด้วยตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและเรื่องดีมากๆเขามีเวลาในการปรับจูนต่อให้นักเตะแม่งเก่งแค่ไหนนะครับมันก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงแหละในการปรับทีมในการเอ่อเข้าใจระบบการเล่นของทีมใหม่ซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าใช้โอกาสในการพรีซีซั่นตรงนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะยังเจอกับลิเวอร์พูลไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็ลียงก่อนที่จะเปิดซีซั่นซึ่งเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้านี้แล้วนะครับประมาณวันที่หนึ่งอ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคาราฟิโอลี่มาที่ทีมแล้วก็ได้ร่วมซ้อมมีโอกาสจะได้ลงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่ได้ทัน ถ้าไม่ทันในเกมที่เจอกับลิเวอร์ยังไงในเกมที่เจอกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลงสูงมากรวมถึงเกมที่เจอกับลียงด้วยจุดนั้นเราจะได้เห็นนะครับว่ามิเกลเตต้าเนี่ยมองคาราฟิโอลี่เนี่ยให้เล่นตรงตำแหน่งไหนก็น่าจะได้เห็นในพรีซีซั่นครั้งนี้ก็ประมาณนี้สำหรับคาราฟิโอลี่นะครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆของอาร์เซนอล มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับโอ้โหเป็นข่าวที่ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของอาร์เซนอลนะครับแต่ว่ามันก็แฝงด้วยเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็รายงานนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะยื่นซื้อมิเกล เมริโน่นะครับเป็น Advanced Talk นะครับก็ ใน week หน้าแต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันต้องหลังจากที่อาร์เซนอลขายเอมิลสมิธโลออกไป ถึงตรงนี้มันชัดเจนนะครับแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าเอมิลสมิธโลจะย้ายออกจากทีมแน่นอนจากการที่ไม่ได้ลงสนามในสองเกมแรกที่พรีซีซั่นนะครับเกมแรกเนี่ยมีชื่อแต่ไม่ได้ลงเกมที่สองไม่มีชื่อเลยก็ชัดเจนมากๆแล้วว่ายังไงเอมิลสมิธโลก็ย้ายออกแน่นอนนะครับซึ่ง ปลายทางต่อไปของน้องก็น่าจะเป็นฟูลแลมค่าตัวอยู่ประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่ ผมสำหรับผมผมคิดว่าต่ำไปนะ คือถ้าเราอิงฟอร์มที่เอมิลสมิธโลเล่นได้ดีมากๆเนี่ยค่าตัวอย่างน้อยต้อง สี่สิบ ห้าสิบ เลยนะครับแต่ว่าเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยน้องก็แทบจะไม่ได้ลงเพราะฉะนั้นการได้ที่ตัวเลขสามสิบห้าล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลแล้วถือว่าทำได้ดีนะครับไม่ไม่ต่ำเกินไปไม่สูงเกินไปก็รับได้แต่ว่าถ้าเราคิดถึงฟอร์มเขาในช่วง peak เนี่ยช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหยังไงก็ต้องห้าสิบขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ลงเอยที่สามสิบห้าก็เข้าใจได้มาต่อกันที่คนนี้ดีกว่านะครับเมื่อเอมิลสมิธโลออกไปคนนี้มีโอกาสที่จะเข้ามาสู่อาร์เซนอลซึ่งต้องรอดูว่าค่าตัวนะครับที่อาร์เซนอลจะยื่นไปเนี่ยเท่าไหร่ คือมิเกล เมริโน่เนี่ยมีสัญญาอยู่แค่หนึ่งปีเท่านั้นกับเรอัลโซเซดัดนะครับแล้วก็มันไม่น่าจะโก่งค่าตัวได้เยอะ เรื่องสัญญาเนี่ยผมคุ้นๆนะครับแต่ว่าค่อยเปิดดูอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ว่ายังไงเนี่ยโซเซดัดก็ไม่สามารถที่จะโก่งราคาของมิเกล เมริโน่ได้เยอะแน่นอนนะครับผมคุ้นว่าสัญญาเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วทีนี้ ถ้าราคาของมิเกล เมริโน่เนี่ยไม่ถึงสามสิบห้าล้านปอนด์โอ้โหถือว่าเรื่องดีมากๆนะครับถ้าเราเอามิเกล เมริโน่ตอนนี้เทียบกับเอมิล สมิธโลในซีซั่นที่แล้วแน่นอนว่ามิเกล เมริโน่มันดูดีกว่าเยอะด้วยประสบการณ์ของเขานะครับเอมิล สมิธโลเนี่ยมันยังเป็นดาวรุ่งอยู่มันมีโอกาสที่จะพัฒนาเกินกว่ามิเกล เมริโน่ได้ในในอนาคตแต่ถ้าพูดถึงปัจจุบันใช้งานได้เลยยังไงก็ต้องเป็นมิเกล เมริโน่นะครับเราได้เห็นฟอร์มของเขาเนี่ยในศึกยูโรบ้างนะครับอ๋อไม่ได้ลงเป็นตัวจริงแต่ว่ามีโอกาสลงสนามก็สามารถยิงประตูสำคัญได้เป็นลูกโหม่งด้วยซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะครับเพราะว่ามิเกล เมริโน่เนี่ยเป็นนักเตะที่ใช้ศีรษะหรือว่าลูกโหม่งเนี่ยแม่งดีมากๆคือมีสถิติในการเล่นลูกโด่งนะครับชนะการดวลกลางอากาศเนี่ยอันดับหนึ่งเลยของลีกนะครับถือว่าโอ้โหเป็นนักเตะที่โหม่งค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเข้ามานะครับตรงกลางเขาจะช่วยในการสกรีนบอลได้เวลาเจอลูกโด่งหรือว่าเล่นลูกเตะมุมเขาก็เป็นหนึ่งอาวุธเด็ดนะครับในการเข้าไปแย่งโหม่งได้ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลก็เด่นเรื่องลูกทั้งเตะอยู่แล้วการได้มิเกล เมริโน่เข้ามาเนี่ยมันยิ่งเพิ่มแบบประสิทธิภาพให้ให้แบบมันน่ากลัวเข้าไปอีกอ่ะโอ้โหถือว่าเข้ามาและถูกถูกจุดมากๆมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลก็จะเล่นเป็นดีแคลน ไรซ์เบอร์หกนะครับมิเกล เมริโน่แล้วก็มาร์ติน โอเดกาจะเป็นเบอร์แปดซึ่งสองคนนี้เคยเล่นกันที่เรอัลโซเซดัดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมิเกล เมริโน่เข้ามานะครับแต่ว่าตอนนี้เขาอายุยี่สิบแปดนะครับบอกก่อนว่าระยะเวลาในการใช้งานมันอาจจะไม่เยอะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าดีมากๆนะยี่สิบแปดเข้ามาและใช้งานได้เลยเนี่ยอย่างน้อยก็ สองถึงสาม ปีนะครับยังเป็นช่วงที่เขาพอจะพีคได้อยู่และการที่มาเล่นร่วมกับมาร์ติน โอเดกาดเป็นเรื่องดีมากๆนะเพราะว่าทั้งสองคนเคยเล่นร่วมกันที่เรอัลโซเซดัดเพราะฉะนั้นเนี่ยมาร์ติน โอเดกาดก็จะเป็นไกด์ในการปรับตัวของมิเกล เมริโน่ได้นะครับถ้าเราดูสไตล์ของเขาในยูโรเนี่ยคือมันเข้ามากๆกับอาร์เซนอลนะครับทักษะดีการเปิดบอลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องลูกโหม่งเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าดีลนี้จะพูดถึงเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะครับมันก็ไม่ได้แบบชัดอย่างกับริคาโด คาลาฟิโอรี่ขนาดนั้นเพราะว่านักเตะเนี่ยเขาก็ยังแบบไม่ได้ปักใจนะครับอาจจะมีโอกาสย้ายไปสู่บาร์เซโลนาได้นะครับส่วนแอตมาดริดเขาก็ยังไม่ยอมทั้งที่มิเกล มาริโน่เนี่ยก็ปัดไปแล้วแต่ก็พยายามที่จะยื่นเข้ามานะครับด้วยการแลกนักเตะนู่นนี่นั่นและอาร์เซนอลก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีโอกาสพูดได้เลยว่าดีลนี้อาร์เซนอลกับบาร์เซโลนาเนี่ยน่าจะเป็นสองตัวเต็งที่โอกาสพอๆกันนะครับซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยถ้าจบในเคสของคาลาฟิโอรี่และขายมิลสมิโลออกไปแล้วเชื่อว่ายังไงก็เดินดิวในดิวนี้ต่อแน่นอนก็มารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับดิวนี้ ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบนะครับ แล้วก็ขอให้ได้ตัวเข้ามาแล้วกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เหลือแค่กองหน้าไม่รู้ว่ามิเกล อาร์เตต้าจะเสริมหรือเปล่า ถ้าไม่เสริมก็อาจจะต้องใช้กองหน้าชุดเดิมไป ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ หรือว่าจริงๆอยากจะได้นักเตะคนไหนเข้ามาตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ